สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เมื่อวานนี้ทางแฟนเพจสยาม KUBOTA ได้เปิดคลิปสั้นๆ แจ้งว่าจะมีการเปิดตัวรถแทรกเตอร์ซีรีส์ L ซึ่งจะมีการเปิดตัววันที่ หนึ่ง สิงหา สองห้าหกสาม ก็คือวันนี้นะครับ มีกำหนดการที่จะเปิดตัวช่วงบ่าย พร้อมกันทั่วประเทศ ซึ่งแทรกเตอร์ซีรีส์ L รุ่นใหม่นี้ มีข่าวว่าเครื่องยนต์จะสามารถเติมน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ ได้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะทำให้ต้นทุนของเกษตรกรลดลงแน่นอน แต่ในส่วนรูปโฉมดูจากภาพที่เห็นไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาก ต้องรอดูตอนเปิดตัวจริงๆ ซึ่งจะเป็นบ่ายวันนี้ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง มีจุดไหนที่แตกต่างจากเดิมรวมทั้งราคา ทางผมจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพรุ่งนี้เรามาดูว่า ซีรีส์ L ของ KUBOTA ตัวใหม่นั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง สวัสดีครับ